สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแป้งจะมาสอนทำหันหน้าตามมุมกล้องในเกม Sakura School Simulator กันนะคะสำหรับในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการสอนทำให้ตัวละคร NPC หรือว่าตัวละครเพื่อนๆ ตัวละครอื่นที่ไม่ใช่ตัวละครที่เราเล่นได้นะคะ ก็คือเป็นตัวละครอื่นที่บังคับไม่ได้เนาะก็จะเรียกว่า NPC สามารถหันหน้าตามมุมกล้องนะคะเห็นไหมก็คือแบบเราหันกล้องซ้ายก็จะหันหน้าไปซ้าย หันมุมกล้องไปขวาก็จะหันขวา เงยหน้าก็จะเงยขึ้นอย่างนี้นะคะ ทุกคนแบบหันกล้องมุมไหนก็จะตามไปทางนั้นนะคะ ก็ไม่ใช่การทำบั๊กหรืออะไรนะคะ ทุกคนสามารถทำได้จริงๆนะ เห็นไหมทุกคนโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเรากดเห็นไหมตัวละครมันจะไม่ยอมหันหน้ามาเนาะจะอยู่นิ่งๆเหมือนหุ่นยนต์เลย ใครที่อยากจะทำให้ตัวละครเนี่ยหันหน้าตามมุมกล้องนะคะ ก็มาดูคลิปนี้ที่แป้งจะสอนได้เลยนะทุกคน ในคลิปนี้แป้งจะใช้เป็นฝาแฝดเนาะเป็น NPC นะไม่ใช่ตัวของแป้งนะคะ ใครที่ทำฝาแฝดไม่เป็นก็กลับมาดูที่ช่องแป้งได้เลยนะคะ ทุกคนช่องแป้งก็เคยสอนแล้วนะ ก็ไม่ใช่การทำบั๊กหรือตัดต่อใดๆนะคะ สามารถทำได้จริงและทำได้ง่าย ๆเลยนะคะ ทุกคน ในหลายๆ คนที่ดูคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีบางส่วนที่เห็นแล้ว แต่ว่ายังไม่รู้นะคะว่าทำยังไง หรือว่ารู้วิธีแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะทุกคน ขั้นตอนแรกนะคะให้เรากดมาที่เมนูซ้ายบนนะคะ แต่ว่าในคลิปเนี่ยมันไม่ได้มีเมนูนะ แป้งลืมกดให้มันโผล่ขึ้นมานะคะ ก็กดไปที่เมนูซ้ายบนเลย ต่อมากดมาที่ Chara Edit Item Edit นะคะ ก็กดเข้าไปเลยเนาะ ก็จะขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งนะ แต่ว่าให้เราเนี่ยกดมาที่ Pose Mode ด้านล่างนะคะ ของแป้งเนี่ยมันจะกดไว้อัตโนมัติแล้วเนาะ เพราะว่าแป้งเนี่ยกดมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็กดมาที่ Pose Mode ด้านล่าง มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ ให้เราเลื่อนมาแถบที่จะมีช่องแบบนี้นะคะ หลาย ๆ ช่องที่จะมี NPC NPC นะคะ ให้เรากดมาที่ NPC Look and the Camera นะคะ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะ ที่แป้งวงกลมไว้นะคะ กดเข้าไปเลย ตัวละครก็จะมีการแบบเงยหน้านิดนึงนะคะ เห็นไหม ทุกคนลองหมุนมุมกล้องมุมโทรศัพท์ดูนะคะ เห็นไหมตัวละครเนี่ยจะหันหน้าตามนะ feel เหมือนแบบเดินแบบเราก็ต้องหันหน้าตามมุมกล้องเนี่ย เราก็สามารถทำละครทำหนังได้เลยเนาะ เงยหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม แบบนี้เลย ใครที่อยากจะเพิ่มความเหมือนอีกก็คือให้ตัวละครเนี่ยเอนตัวได้ กดมาที่ NPC Turn the Body นะคะ ที่แป้งวงกลมไว้นะ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยเหมือนกันนะคะทุกคน ตัวละครก็จะเอนไปหลังนิดนึง นี่นะคะ ลองมองมุมกล้องเนี่ย ตัวละครก็จะเอนตัวนะคะ แบบนี้เลย อันนี้ก็จะสมจริงขึ้นไปอีกแบบนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ แป้งก็จะมาสอนทุกคนเพียงเท่านี้นะ คลิปนี้เนี่ยแป้งขอคนละ1ไลค์และกดติดตามให้แป้งด้วยนะ บ๊ายบายค่ะทุกคน